สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนออนไลน์นะคะ ชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ห้าค่ะ คุณครูหนึ่งค่ะ
คุณครูเปิ้ลค่ะ
อ่าวันนี้นะคะครูหนึ่งแล้วก็ครูเปิ้ลนะคะ มาสอนหน่วยการเรียนวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาเคลื่อนไหวตามจังหวะ อ่าฟังอีกครั้งนะคะ อ่า ทีนี้ต่อไปนะคะ ให้คุณครูเปิ้ลเป็นกระต่ายนะคะ
ค่ะ
กระโดดให้เด็กๆดูนะคะ และให้เด็กๆฟังว่าจังหวะอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กระต่าย
เป็นกระต่าย
เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
อ้าวเด็กๆทำได้ไหมคะ
พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรารามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระองค์เป็นราชโอรสพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เสด็จการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก รัชกาลที่สิบ เสด็จออก ณ สีหบัญชร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประชาชนถวายพระพรชัยมงคล พระราชกรณียกิจ ด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณา พระราชทาน พระราชทรัพย์ ร่วมสนับสนุน ให้กรมสามัญศึกษา และกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการเกษตร เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทำปุ๋ยหมักจากผักตกชวาและวัชพืชอื่นๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ยังทรงงานพระราชกรณียกิจอื่นๆอีกมากมาย ดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบ ต้นรวงผึ้งเป็นพันไม้อันทรงคุณค่า และมีเกียรติที่ถูกยกให้เป็นพันไม้ประจำสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่สิบ เนื่องจากดอกรวงผึ้งจะออกดอกตรงกับเดือนพระราชสมภพ ส่วนสีเหลืองของดอกรวงผึ้งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงปลูกต้นรวงผึ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆ ที่พระองค์เสด็จไปประกอบพระราชกรณียกิจ เพื่อประทานไว้เป็นตัวแทนแห่งพระองค์ท่าน และเป็นสิริมงคลแก่ราษฎร เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะ ว่าดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบคือดอกรวงผึ้งค่ะ พูดตามคุณครูเปิ้ลช้าๆอีกครั้งนะคะ ดอกรวงผึ้งค่ะ
อ่าคุณครูหนึ่งและก็ครูเปิ้ลนะคะ มีงานให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กพูดตามนะคะ พันไม้ประจำรัชกาลที่สิบ
ค่ะ
ดอกรวงผึ้ง
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพูดใหม่นะคะ ดอกรวงผึ้ง อ่านะคะ ให้เด็กๆฝึกพูดตามคุณครูนะคะ ดอกรวงผึ้ง และให้คุณพ่อคุณแม่ส่งคลิปวิดีโอ ฝึกการพูดให้คุณครูส่งกลับมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ